สวัสดีนะครับ FC เราก็มาถึง นะครับ
จอดฝั่งนี้แหละ
จุดที่เราจะเติมน้ำมันนะ FC ก็เป็นข่าวดีเนาะนะครับที่ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับมอบเงิน500 บาท นะครับ ให้มาเติมน้ำมันใน FC
B7 500ครับ
นี่ใน FC ก็ขอขอบคุณนะ
ค่ะขอบคุณคุณวารุณีเนาะ
คุณวารุณีเนาะมอบเงิน500 บาทให้เติมน้ำมัน นะครับเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำมันเพื่อพาทุกคนไปหาเห็ดใน FC เพราะว่าน้ำมันเรามันก็ เข็มแดงมา3 วันแล้วพี่น้อง <laughs> ไม่ค่อยมีเท่าไหร่โอ้ขึ้นมาแล้วโอ้ขึ้นใหญ่เลยโอ้ขึ้นใหญ่เลย500 FC โอ้ตอนนี้เพิ่งจะ200นะ FC โน่นเพิ่งจะ200น้ำมันน่าจะเป็นลิตรเฮ้ยลิตรละ32บ่
อืม
น่าจะเป็นลิตรละ32 บาทนะ FC มันลงอยู่เนาะตอนแรกมัน35ได้เนาะ
อืม
อันนี้แสดงว่าน้ำมันลงแล้วนี่ FC เราจะได้เยอะนะนี่ เมื่อไหร่น้ำมันจะได้ลิตรสัก10 บาทนี่เนาะ ถ้าลิตรละ10 บาทนี่ขี่นิ่มเลยนะเรานี่ ได้เกือบเต็มถังนะนี่500นะถ้าลิตรละ10 บาท รอนะ FC ถ้าเกิดวันนั้นอะ
ได้15 ลิตร
15 ลิตรอู้ได้เยอะอยู่ปกติมัน14เลยเนาะ นี่ FC เกือบครึ่งถังพี่น้อง โอ้ไม่ครึ่งนี่หว่าได้ขีดเดียว ได้ขีดหนึ่งหน่อยๆเรียบร้อยนะขอบคุณคุณวารุณีนะฮะ ที่เมตตานะมอบเงิน500 บาทเพื่อเติมน้ำมันให้พวกเราไปทำคอนเทนต์หาเห็ด
ครับ
ขาย พี่น้อง
ใช่
ฝากถามคุณวารุณีว่าอยากกินเห็ดหรือเปล่า นะครับถ้าอยากกินเห็ดพวกเราจะส่ง เห็ดไปให้กินเด้อ นะครับส่งที่อยู่อะไรมาหาผมก็ได้ เดี๋ยวหาเห็ดได้เราอาจจะส่งไปให้ไม่รู้จะส่งวิธีไหนนะ เราหาวิธีส่งก็ยังไม่ค่อยได้เหมือนกัน กลัวมันเน่านะ
วิธีส่งหาได้นะแต่ไม่รู้ทำไงมัน
อ๋อวิธีส่งมีอยู่ใช่ไหม เราลองส่งแบบเฉยๆไม่ได้บอกแบบส่งแบบใส่ดินไปด้วยไม่ให้มัน
มันเน่านะเขาบอก
เขาว่านะ
ใช่ FC บอกว่า
เดี๋ยวผมจะไปค้นหา
ระวังรถด้วยเด้อ
วิธีการส่ง ใน YouTube เนาะ เผื่อมีใครทำเอาไว้ให้เราดู
ส่งเย็นไป
ส่งเย็นบ่
อย่างเดียว
เย็นมันไกลเด้
ส่งอาหารน่ะ เออ
ไอ้ถ้าส่งเย็นไปเนี่ย เราต้องเข้าเมืองใช่ไหมล่ะ
ว่าแปลว่าเมื่อไหร่เฮามีธุระไปทางนั้นจะไปอ่ะ
เ
บ่มีแล้ว
ราต้องขี่รถเข้าเมืองสกลน่ะถึงจะส่งเย็นได้นะ
ระยะทางก็ไม่ค่อย
มันจะคุ้มค่าน้ำมันไหมล่ะไปกลับสกลมัน500ไม่อยู่นะ เออ
ที่เขาขายแพงก็เพราะว่าไปส่งไกลด้วย
มันจะไม่คุ้มค่าส่งนี่แหละ
ตลาดใบพัดสกลนะครับไปส่งออนไลน์ได้เดี๋ยวนี้นะของรถ
เห็ดราคามันไม่แพงหรอกมันจะแพงค่าส่งนี่แหละถ้าเราไปส่งอ่ะ เพราะว่าเฉพาะเติมน้ำมันไปส่งที่สกลนี่ก็หนักแล้ว
ต้องสั่ง
มอไซค์เดินไปเร็วเด้อ
ตอนนี้เราก็กลับมาจากเติมน้ำมันใน FC มีสาวสวยน่ารักตามหลังผมมาอยู่คนหนึ่ง ใน FC
สวยกว่านะ ป้านั่นนะปะ
บ่อาป่าเนาะ อ่ะโอเคครับพี่น้องนะขออนุญาตเดินทางกลับเนาะ หลังจากเติมน้ำมันเสร็จเรามาซื้อเครื่อง
ยังไม่กลับ
จอดตลาดเด้อจอดตลาด
ไว้ทำ เราไปซื้ออันเครื่องแกงนะ FC ไว้ทำปลาแกงส้มนะพี่น้อง เราจะทำแกงส้มกินนะ FC เมนูเด็ดนะวันนี้ก็เกือบ0 บาทเนาะมันไม่ศูนย์เพราะว่าเราต้องซื้อเครื่องนี่แหละ เราต้องซื้อมะนาวนะ FC เพราะมะนาวบ้านผมเพิ่งจะปลูกมันยังไม่เป็นหมากนะ FC แต่ว่ามะนาวบ้านโกโกไลเยอะเนาะถ้ามาก็เอามาฝากหน่อยโกโกไล
บอก
ใช่เอามาสักถุงหิ้วหนึ่งหน่อย ได้ไหม พอมีอยู่เนาะ
ถ้ามันมี
มันมีลูกไหมอยู่บ้านนะ
เยอะ
โอ้
ต้นน่ะ
เยอะต้น
ไม่อยู่ในบ้านน่ะเยอะค่อยส่องดูในบ้านน่ะแต่ว่าเราไม่รู้ว่ากำหนดมันมามันจะหันหัก
อ๋อถ้าเกิดมาคาหลังเอามะนาวมาฝากหน่อยนะ เพราะว่ามะนาวขาดแคลนมาก มะนาวมันค่อนข้างมันมีอยู่ช่วงหนึ่งมะนาวลูกละ10หรือว่า20 บาทนี่แหละ
อืม
โอ้โหพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าเจ้าของสวนช่วงนั้นน่าจะบูมเนาะ ถ้าผมเป็นเจ้าของสวนนะอู้รวยเลย FC น้องโกโกวานะพ่อแม่เพื่อนก็ทำธุรกิจนะสวนมะนาวนะ FC เจ้าของสวนมะนาวเสียข้าวนะ FC เสียข้าวนะพี่น้องเป็นเจ้าของสวนมะนาวขนาดใหญ่ขนาดมหึมานะ FC
งั้นเหรอ
ใช่
มันไม่เกี่ยวกัน
อันนี้คือปลอมตัวมานะเนี่ยทำตัวแบบผ้าคีริ้วห่อทองนะ FC ใช่จริงๆเป็นเสียนะพี่น้อง
หันหน้า FC มึงดูคนไหน
ฮะ
หันหน้ามา FC มึงดูคนไหน
นี่เอาโชว์อีกแล้วโชว์อีกแล้วโชว์อีกแล้วฝากไปดูคลิปมันหน่อยนะจริงๆท่านไหนโกโกไลท์นะไม่ค่อยมีใครดูเท่าไหร่น่าสงสารนะพี่น้อง
โกโกไลท์ ครับผม
อืม
นะพูดทั้งน้ำตานะฮะ
เออ
ครับ
เอา โอ้คลิปนี้มันจะเป็นคลิปเติมน้ำมันไม่ได้หรอกมันพูดทั้งน้ำตาไม่ได้ โอเคครับผมก็ ฝากไว้ตัวนี้เนาะเดินทางกลับก่อนสบายดีครับผม
เราจะทำอะไร